จะมากี่โมงพวกเธอก็รอดูแหละ ต้องกราบขอบพระคุณมากจริงๆที่รอดูอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ใครที่เพิ่งตื่น ใครที่กำลังจะนอนนะคะ ฟังคลิปนี้ให้ดี นี่คือดวงชะตา 12 ราศีปลายเดือนกรกฎาคม 2567 เขาไปปลายเดือนแล้วนะ ย้ำ 12 ราศีปลายเดือนเขาแบ่งเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละ 3 ราศี คำทำนายของหมอแชมป์กันตพัฒน์นะคะ หมอดูตีรอมมองอ่ะ จะอ่านให้ฟังทีละกลุ่ม ปลายเดือนนะคะ ดวงปลายเดือนนะคะอ่ะ เริ่มนะคะ มังกร มีน ตุลนะคะ กลุ่มแรก ดวงพระแม่ประธานเสน่ห์นะคะ พบเจอคนที่เข้ามาช่วยอุปถัมภ์คอยดูแลให้การช่วยเหลือนะคะ มักเป็นคนจากแดนไกลอ่ะสังเกตสิ มังกร มีน ตุล มีใครเข้ามาในจากแดนไกล หรือต่างจังหวัด หรือต่างประเทศ หรือเดินทางมาไกล อันนี้ได้หมดเลยนะคะ มาต่อนะ ราศีพิจิก ราศีกัน ราศีพฤษภ การงานที่ติดขัดจะผ่านพ้นในเดือนนี้ ปัญหาจะถูกคลี่คลาย ได้รับความช่วยเหลือจากคนสนิทนะคะ ช่วยให้พบเจอกับความสำเร็จนั่นเองนะคะ มาต่อนะคะ ราศีกลุ่มที่3นะคะ คือราศีกุม ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์เมตตา เสน่ห์แรงเกินต้าน ใครเจอก็หลงรักสาธุค่ะ เวลาใครเจอก็หลงรักเราเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าชู้สาวอย่างเดียว มันหมายความว่าผู้ใหญ่เอ็นดู ลูกค้าเอ็นดู จะทำโปรเจกต์ทำอะไรมันก็ง่าย จะทำการค้าการขาย จะเจรจาพาทีมันก็ง่ายเนาะ แค่รอยยิ้มก็ทำให้เขาละลาย จริงหรอ <laughs> ขออะไรมักสมหวังทุกประการ ใครเกิดในราศีกุมกรกฎธนูกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์มานะคะ ขอให้คุณเนี่ยโชคดี มาต่อนะ กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มของราศีเมษ เมถุน แล้วก็สิงห์นะคะ ดวงวาจาเป็นทรัพย์คำพูดเงินล้านนะคะ ปากพารวยนะคะ แนะนำให้ออกสังคมเยอะๆนะคะ ช่วงนี้จะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะนำพาไปสู่ความเจริญและความสำเร็จ อย่างที่บอกนะคะ วาจาเป็นทรัพย์ คนที่เวลามีดวงที่มันจะใช้คำว่าวาจาเป็นทรัพย์เนี่ย ต้อง พอในช่วงเนี้ยปลายเดือนกรกฎาเนี่ย คุณต้องพูดจาดีเลยนะ คุณต้องพูดดี เพราะว่าทุกอย่างที่คุณพูดมันจะดีไปหมด แต่อย่าพูดแช่งคน หรืออย่าพูดเรื่องไม่ดีเรื่องร้ายๆ มันจะเข้าตัว เพราะว่าปากมันพูดอะไรมันได้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดดีทำดีแล้วก็พูดดีนะคะ ก็จะปัง สรุปให้อีกทีนะคะ ดวง 12 ราศีปลายเดือนกรกฎาคมนะคะ มังกรมีนตุลดวงพระแม่ประธานเสน่ห์นะคะ เสน่ห์แรงมาก พิจิกกันพฤษภนะคะ ได้รับความช่วยเหลือจากคนสนิทนะคะ กุมกรกฎธนู เสน่ห์แรงเกินต้านใครเจอก็หลงรักนะคะ และปิดท้ายด้วยเมษเมถุนสิงห์นะคะ ดวงวาจาเป็นทรัพย์คำพูดเงินล้าน นี่คือคำทำนายของหมอแชมป์กันตพัฒน์นะคะ ไปติดตามอาจารย์ได้ในเพจนะคะ หรือว่าถ้าใครขี้เกียจอ่านในที่อ่านให้ฟังทุกคืนแบบนี้นะคะ คืนไหนไม่มาก็คือแสดงว่าติดงานจริงๆ วุ่นวายจริงๆ แต่จะมาพยายามมาให้ได้ในทุกๆวันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอให้คลิปปังๆเฮงๆนะคะ คุณทำแค่ไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์เดี๋ยวเนตตี้อ่านให้ฟังทุกคืนแน่นอน ฝากติดตามดวงดีในทุกช่องทางด้วย ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักหาดวงดี ใครอยากซื้อของมูต่างๆ ทักหาดวงดีนะคะ ไป